สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนสามเสนนอกประชาราษฎร์อนุกูล สำนักงานเขตดินแดง กรุงเทพมหานคร ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในลำดับที่ 43 ความฝันอันสูงสุด มาขับร้องณเวทีแห่งนี้ ด้วยสำนึกในพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 และขอให้กำลังใจกับทุกความดีที่ทำงานตามอุดมคติ เพื่อประเทศชาติอย่างไม่ย่อท้อ
แม่เหลือเชื่อ ยังฝันใฝ่ตามใฝ่ฝัน แม่สู้ศึก มิไหวหวั่น ใจหาญกล้า แม้กายทุกข์ใจท้อ ไรร่างลา ทะนงสู้ฟันฝ่า มิคร้างภัย สิ่งใดผิดแน่วแน่ แก้ไขเถิด เกียรติดำรงคงเกิด ยืนหยัดได้ ยุติธรรมปณิธาน เพื่อชาติไทย ตราบสิ้นชีพ เทิดไว้ให้ไทยยั่งยืน
ขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรานของกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายไม่ให้ เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่ง ที่ควร ไม่เรรวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่ เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง หมายพดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัญ ก็เพื่อปองเถิดพ้องไทย
โรงพย